ยินดีต้อนรับสู่ TestingCar วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกสิ่งที่กำลังดึงดูดความสนใจอย่างเงียบๆในหมู่ผู้ที่ชื่นชอบรถกระบะ และรถอเนกประสงค์นั่นคือ Isuzu ปี สองพันยี่สิบหก โฉมใหม่เอี่ยมชื่อเก่าที่กลับมาอีกครั้งเพื่อยุคใหม่ วอสกลับมาอีกครั้งไม่ใช่ในฐานะรถย้อนยุคสุดล้ำแต่ในฐานะคู่แข่งตัวจริงในตลาดรถอเนกประสงค์ขนาดกระทัดรัดด้วย ความชาญฉลาดประโยชน์ใช้สอย และความแข็งแกร่งที่มากกว่าที่เห็น เมื่อมองแวบแรก Isuzu Wasp ปี สองพันยี่สิบหก อาจดูเรียบง่าย ไม่ได้ดึงดูดความสนใจด้วยดีไซน์ ที่เวอร์วังอลังการแต่กลับเน้นที่เจตนารมณ์การออกแบบภายนอกดูสะอาดตามีเป้าหมายชัดเจนและแข็งแกร่งเน้น การใช้งานมากกว่าความหรูหราสัดส่วนที่กระทัดรัดทำให้รถรุ่นนี้เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองแต่ซุ้มล้อที่บานออกและระยะห่างจากพื้นสูงกลับบ่งบอกถึง สมรรถนะที่เหนือกว่าในโลกที่ขับเคลื่อนด้วยรถกระบะขนาดใหญ่ และรถครอสโอเวอร์สุดหรูวอสกลับเป็นรถที่ซื่อสัตย์และโดดเด่น ใต้ฝากระโปรงรถเรื่องราวน่าสนใจยิ่งขึ้นไปอีก Isuzu นำเสนอระบบส่งกำลังสองแบบสำหรับ วอส ซึ่งทั้งสองแบบได้รับการออกแบบทางวิศวกรรม โดยคำนึงถึงการใช้งานจริงเป็นหลักรุ่นพื้นฐานขับเคลื่อนด้วยเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบชาร์จ สองจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลัง หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้าแรงบิด สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์ธรรมดา หก สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติ แปด สปีดที่นุ่มนวลเครื่องยนต์นี้ได้รับการปรับแต่งเพื่อประสิทธิภาพ และความน่าเชื่อถือในการใช้งานในชีวิตประจำวัน แต่สำหรับผู้ที่ต้องการความแรงที่มากขึ้น ก็มีเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดห้า ลิตรให้เหลือ อกซึ่งให้แรงบิดรอบต่ำที่น่าประทับใจเหมาะสำหรับการลากจูงบรรทุก และการผจญภัยแบบออฟโรด Isuzu ยังไม่ได้เปิดตัวรถไฮบริดหรือไฟฟ้า แต่เห็นได้ชัดว่าทีมวิศวกรให้ความสำคัญกับสิ่งที่ลูกค้าใช้งานจริง ภายในห้องโดยสารเน้นความเรียบง่าย แต่ไม่ได้หมายความว่าจะน้อยชิ้น คุณจะได้รับแผงหน้าปัดดิจิทัลที่ทันสมัย ระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัส ขนาด สิบ นิ้ว ที่คมชัด รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto และชุดฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่มากมาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบช่วยควบคุมรถ ให้อยู่ในเลน และระบบเบรกฉุกเฉิน อัตโนมัติวัสดุที่ใช้มีความทนทานมากกว่าความหรูหราทั้งพื้นยางผ้าหุ้มเบาะกันน้ำ และปุ่มควบคุมขนาดใหญ่ที่ใช้งานได้แม้ สวมถุงมือนี่คือรถยนต์ที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์ วอสสร้างขึ้นบนแชสซีแบบโมดูล่าใหม่ ที่พัฒนาขึ้นเฉพาะสำหรับตลาดเอเชียแปซิฟิก ผ่านการทดสอบทั่วโลกไม่ว่าคุณจะขับขี่บนทางหลวง หรือขับบนถนนแคบๆบนภูเขาการขับขี่ก็ยอดเยี่ยมอย่างน่าประหลาดใจพวงมาลัยที่ตอบสนองฉับไว และระบบช่วงล่างก็ให้ความสมดุลระหว่างความสบายและประโยชน์ใช้สอยได้อย่างยอดเยี่ยมเห็นได้ชัดว่า Isuzu ทุ่มเท เวลาปรับแต่งพลวัตเพื่อให้รู้สึกเบาสบาย โดยไม่ลดทอนสมรรถนะ วอสสร้างความประหลาดใจยิ่งกว่าเมื่อขับขี่นอกถนนมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบพาดทางเฟืองท้ายแบบล็อก และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางลาดชันทำให้รถรุ่นนี้มีสมรรถนะที่เหนือกว่าขนาดตัวรถที่เหมาะกับการใช้งานในเมืองมุมเข้าออกของรถถือว่ามั่นคงสำหรับรถกระบะขนาดกระทัดรัด และระบบป้องกันใต้ท้องรถก็ดูสมจริง ไม่ใช่การตกแต่งมันไม่ได้แซงทำเป็นรถออฟโรดแต่มันเป็นรถออฟโรดจริงๆ ไม่ว่าคุณจะขอหรือไม่ก็ตาม สิ่งที่น่าสนใจที่สุดอย่างหนึ่ง